สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ ลีโอ อธิป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle วันพฤหัสที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในที่สุด เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโอก็มาถึง น้องลีโอได้อัปเดตโพสต์ สอง ข้อความด้วยกันนะคะ ข้อความแรก โพสต์ว่า คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่เจอเจอกันกับฉัน คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอเหงาใจ แฮชแท็กพรุ่งนี้เจอกันหน้าจอ แฮชแท็ก ลีโอ แฮชแท็กขอลา แฮชแท็กไมค์หมดหนี้ ค่ะ เมื่อประมาณ ยี่สิบสาม นาทีที่ผ่านมานี้ จากเพจน้องลีโอไมค์หมดหนี้ก็ได้โพสต์ข้อความว่าสั้นๆเลยว่าติดตามชมด้วยนะครับ ค่ะ วันนี้น้องลีโอมารายการไมค์หมดหนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับ เข้าไปชมเข้าไปติดตามมาให้กำลังใจน้องเขาด้วย วันนี้มาเปิดตัวในฐานะศิลปินของแชมป์ สองร้อย สมัยคนล่าสุด ลีโอ อธิปโปรโมทเพลงขอลาด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ คนใหม่ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ